ครับผมกับกราบสวัสดี เอฟ ซี ทางช่อง YouTube บุญชนกฟาร์มละเอียดทุกผู้ทุกคนนะครับผมแล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมคลิปของทางฟาร์มเฮาในมื้อนี้นะครับมื้อนี้ก็เป็นคลิปประจำวันที่ สิบสาม มกราคมนะครับผม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับทางฟาร์มเฮาสิมาเปิดแบงงัวแม่ลูกนะครับผมมื้อนี้มีอยู่สามโคมนะครับมีอยู่สามโคมเป็นแม่ลูกผู้สองแล้วก็แม่ลูกเมียหนึ่งนะครับ อ่า เดี๋ยวเพื่อเป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเข้าเรื่องกันเลยนะครับที่เห็นอยู่นี่เป็นแม่ลูกผู้งัวบ่เกินลูก เอ่องัวประมาณลูกสองลูกสามนะครับนี่ ใจลูกแดงง่ำเข้มเลยนะครับผมเอาไปใส่พลอยดีได้นะครับตัวต่อไป เบิ้งครับลูกไส้ อายุประมาณสามเดือนนะครับผมประมาณสามเดือนส่วนสูงแม่ร้อยสี่สิบนะครับเป็นงัวไทยใหญ่นะครับผมอ่างดีพร้อมนะครับ บดพร้อมนะครับผม เครื่องดำนะครับนี่ สูงร้อยสี่สิบนะครับพ่อแม่พี่น้องกะ คิดเบิ่งเอานะครับผมหาคลิปภาพบอกกะเอาวัดไม้เม็ดมาวัดเอานะครับ ผมนี่เป็นราคาสองหมื่นห้าพันนะครับสองหมื่นห้าพันพร้อมส่งฟรีให้นะครับ นี่แม่ลูกผูนะครับผม อ่างๆนะครับอ่างไง นี่ยืนทั้งเฟี้ยงเสือนะครับผมยืนทั้งเฟี้ยงเสือ อ่าคมต่อไปเป็นแม่ลูกผูกันว่าลูกแรกส่วนสูงแม่นี่ร้อยสามหานะครับแดงโบดย่างดีนะครับผม สดดีพร้อมนะครับเนื้อหนังดี นี่ อ่า ลูกไส้ก็สิอายุประมาณกันนะครับประมาณสามเดือนนะครับผม กินฟางอยู่นี่ครับ อ่าคมนี่เป็นราคาสองหมื่นสองพันนะครับผมสองหมื่นสองพันพร้อมส่งฟรีให้สองร้อยกิโลกันนะครับ แดงลูกผูโบดพร้อมนะครับผม นี่ อ่านี่นะครับ ต่อไปครับนี่พอผมกำลังจูงมาอยู่นี่นะครับเจ้าของฟาร์ม อันนี้เป็นแม่ลูกเมียนะครับผมแม่ลูกเมียงัวลูกแรกนะครับเนี่ย นี่ครับส่วนสูงร้อยสามหากันครับผม หูที่เขาตะคอกหอนมาที่เขาตะคอกนะครับ นี่ลูกสาวเพิ่นงามๆครับนี่แดงโบทั้งแม่ทั้งลูกนะครับ แดงโบทั้งแม่ทั้งลูกไปลูกไปหาแม่นะครับนึง อ่าเข้ากันเบิ้ง นี่นะครับผมงามๆครับ แม่ลูกเมียนะครับผมแม่ลูกเมีย คมนี่สองหมื่นสามพันนะครับสองหมื่นสามพัน อ่าเบิ่งรอบๆนะครับโบทั้งแม่ทั้งลูกนะครับโบทั้งแม่ทั้งลูก หรือนะครับท่านใดอยากยกไปเมดนะครับผมอยากยกไปเมด จากราคาเต็มเจ็ดหมื่นนะครับเขาเอาน้ำแค่หกหมื่นหกพันนะครับผม หกหมื่นหกพันก็ยังส่งฟรีให้สองร้อยกิโลเก่านะครับ หกหมื่นหกพันได้งัวหกตัวนะครับผม อ่า เป็นตัวแม่ซี่ตัวผู้สองนะครับ เป็นงัวแดงซี่ตัวหาตัวพุ่นนะครับผม อ่างัวโบทุกตัวครับโบทุกตัว หกหมื่นหกพร้อมส่งฟรีให้สองร้อยกิโลนะครับ อ่า กะเบิ้มกันดีครับผู้ที่ซื้อผู้ที่เลี้ยงนะครับผมผู้ที่ซื้อผู้ที่เลี้ยงให้ปรึกษากันดีๆนะครับหรือคนในครอบครัวนะครับผม ให้มักน้ำกันนะครับ อย่าให้มีปัญหากันนะครับผมให้มักน้ำกันแล้วยังโทรมานะครับศูนย์ แปด สี่ สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง ห้า เก้า เก้านะครับผม ผมบอกราคาทั้งแยกทั้งยกให้แล้วนะครับ พ่อแม่พี่น้องสนจิตสนใจแบบใดนะครับก็โทรเว้ากันได้นะครับหรือสิเข้าคู่กันก็ได้นะครับสิเข้าคู่กันก็ได้ จังโทรมาเว้ากันหลังไมค์นะครับเดี๋ยวมันสิหลายราคามันจะงงนะครับผม ผมบอกราคาแยกแล้วก็ยกให้นะครับรวมๆไป คุ้มค่าแท้แน่นอนครับผมคุ้มค่าแท้แน่นอน มีแต่งัวตัวดีๆนะครับได้งัวบดครบทุกตัวพร้อมนะครับผม งัวตัวผู้นี่ก็ใจลูกงามนะครับใจลูกงาม อ่า งัวเฮาเป็นงัวส่งฟรีบ่มีมัดจำนะครับส่งฟรีบ่มีมัดจำประกันตำนี้ให้พร้อมนะครับขาถกขาถอน สวงสุดหางดอกนะครับเฮาประกันตำนี้ให้ มาโคมใดสนใจโคมใดเบิ่งน้ำกันดีๆเดี๋ยวโทรมาบอกกันครับ ไก่ก็สองร้อยโลก็ส่งให้ได้เลยครับผมพ่อแม่พี่น้องทางไกลเพื่ออยากได้นะครับ ก็ตกลงค่าน้ำมันกันนะครับขันบ่เกิน สองร้อย สองร้อยกว่าโลทำนี่เฮากับบ่เพิ่มนะครับผม ขันมันไกลกันหนาเกียรติกับสามสี่ร้อยโลขึ้นก็สิได้ขอค่าน้ำมันน้ำมันกันเพิ่มนะครับบ่เอาหลายดอกครับผม พอซอยๆกันนะครับ อ่า นี่นะครับผมงามๆครับแม่ลูกผู้สองแม่ลูกเมียหนึ่งนะครับเอาไปตั้งฝูงตั้งคอกไม้ได้นะครับผม กินหญ้ากินยุง อ่ากินหญ้ากินฟางดีทุกตัวครับ สำหรับมื้อนี้กะมาเปิดแบงค์พร้อมพี่น้องไว้ซ้ำนี่นะครับมักแบบใดสนใจโค้มใดโทรมาเว้าโทรมาต่อรองเจรจากันได้นะครับผม บ่ได้คำเดียวดอกครับบ่ได้คำเดียว อ่า พ่อแม่พี่น้องอยากได้น้ำกันอยากได้ไปเลี้ยงกันนี่ผมกับแบงค์ครับผมง่ายๆนะครับ ขาดแน่บ่ขาดแน่ใดแน่บ่ใดแน่เฮากับปล่อยให้นะครับผมพ่อแม่พี่น้องอยากได้น้ำกันอีหลีนะครับ สำหรับมื้อนี้กะมาเปิดแบงค์พ่อแม่พี่น้องไว้ซ้ำนี้นะครับสนใจแบบใดโทรบอกกันครับศูนย์ แปด สี่ สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง ห้า เก้า เก้านะครับพิกัดของเขาตั้งอยู่บ้านดูใหญ่ตำบลหนองแคนอำเภอปทุมรัฐจังหวัดร้อยเอ็ด สำหรับมื้อนี้กะมาเปิดให้พ่อแม่พี่น้องรับชมรับฟังไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผมกราบสวัสดีครับ